โอ้โหเย็ดเคละด่านแบบนี้เหรอ โอ้โห ตัวนี้คือด่านใหญ่นี่แพ้ทางมากๆครับ แย่แน่ๆครับ ยิ่งแล้ว ตัวนี้คือมันแพ้ด่านใหญ่ครับด่านยิ่งเล็กยิ่งดีตัวนี้เพราะว่ามันจะได้โซนง่าย สวย ในบ้านมีแถบนะเพื่อน ในบ้านพี่วาดไว้เต็มเลยนะน้องรู้จักเปล่าดีโอนาโดอ่ะ โอ้มันเล่นเป็นว่ะทุกคน แย่แล้วว่ะ สวย อันนี้ต้องตายครับผมบอกเลย <laughs> ผมบอกเลยว่า เราจะวาดงานศิลปะไว้แถวนี้ให้เต็มไปหมด นะครับผม แล้วเราก็อยู่แถวนี้ครับแบบห่างๆอย่างห่วงๆ ผมไม่ไปแน่ครับผมบอกเลย อะไรน้อง อะไรน้องอย่าเรือเถอะน้องไปลงไปก่อน น้องลงไปก่อนอย่าน้องอย่า น้องอย่าพี่มีศิลปะเยอะน้องอย่า น้องอย่าน้องอย่า อ้าว ตายเดียวกันหมด อ้าวไม่ช่วยด้วยสวยเลย สวย อ้าวโอ้ยน่าชักปลักไปเลยปะโถ กูโดนด่าอีกกูรู้สตรงแล้ว กูรู้สเต็ปแล้วกูน่าจะโดนด่าแล้วนะตรงนี้ไม่น่ารอด ไปเลย สบาย ไล่รอยต่อทอเต็ม หลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ไอสัตว์เอ้ย เจอแล้วผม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 เจอแล้วเอ้ยตอนนี้เอ้ยโอ้โหตัวมันโหดว่ะ อ่ะเนี่ยบอกแล้วตัวมันโหดแต่คือผมไม่ชอบเล่นเฉย แอบตรงกลางเพียบครับ ปับ เรียบร้อย เพื่อนแม่งอย่างคลวกเลย แล้วซ้ำผมกดมาคนเดียว โอ้ตอนแรกผมนึกว่าจะตึงแล้ว โดนด่าปะทุกคนว่าโดนด่าปะ ทุกคนว่าไอ้คนที่ชักไปมันจะด่าไอ้คนที่ชักปลั๊กไปมันจะด่าผมไหม โอ้ยแรงเขียวด้วยชักปลั๊ก เฮ้ยอย่าได้ด่าผมว่ามันไปแล้วอ่ะ โอ้โหมันถือกุญแจมาหลอกผมนี่กุญแจเขียวปะโทไอ้มะเขือ มันถือกุญแจมาหลอกผมเว้ย ไอ้นี่มันเล่นลิ้น เล่นลิ้นไอ้นี่มันเล่นลิ้น โอ้โหแล้วด่านนี้ มันเหมือนจะดีนะแต่ผมไม่ได้เล่นขั้นหนึ่งนะสิ ครับ ไปก่อนเลยครับผมเป้าหมายผมออกไปแล้วครับหนึ่งคน ไปอีกหนึ่งคนครับผมสเต็ปนี้ยังไงครับเหลือสองคนครับ อย่างเร็วไวครับไปไง ต่อไปนี้เรียกผมว่าเน็บเกมไวนะครับผม อะไรน้อง อะไรน้อง ไม่ปั๊มไม่ปั๊มน้องไม่ปั๊ม พี่ทำ challenge อยู่น้อง ไป ไอ้นั่นดิ้นไปเลยครับ โอเคครับผมแรงตกด้วยมั้งเนี่ยถ้าอันนี้รอดผมแรงตกด้วยเนี่ย เอาทีเดียวพอแล้วกัน ตุ้ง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 ตุ้ ตุ้ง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 ตังตังตังตุ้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 ง ตุ้ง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  สวย โอ้โหแล้วหาห้องยังนานปะโท โมโหโมโห โมโหไม่นี่อะไรอ่ะ ถังดับเพลิงทำไมถังดับเพลิงมันแปลกๆโมโห ที่พำนักของอาซารอฟ รอยเท้าโอเคเครื่องนู้น วิ่งไปแล้ว Going to buy computer <laughs> ได้เลยตรงนั้นก็มีคนครับ มันต่อ ผมว่าเขาน่าจะมาปั่นต่อนะ ไม่ฮะ ไปครับ เอ๊ะทำไมเขาชอบดึงตัวเองกันจังเลยทำไมเขาไม่รอเพื่อนมาช่วยล่ะไอเราก็ไม่ได้เฝ้าเนาะ ขอหนึ่งที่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  เทียบ หมดแล้วครับไม่มีอะไรให้เล่นแล้วโซนนี้ มันดาวไว้จะอยู่ตรงนี้นะ หน้าแขวนข้างบนวะ ไปไหนอะ เฮ้ยเราไปไหนวะ มาช่วยแล้ว อุ้ยเลยไป เลยไป เลยไปโอ้โหรถเมล์ไม่จอดตามป้าย มีคนวิ่งลงมาแล้วครับ ใช่ปะ เอาหมุนหมุน มันพุ่งแล้วมันไม่ชน เอา ผมจะพุ่งชนแล้วจะกดตีมันเอาคะแนนมันพุ่งแล้วมันไม่ชนเฉยเลย สลับไม่โดน อย่างนี้ไม่ได้ช่วยนะเนี่ย พอวิ่งมาแบบให้เห็นสองคนเลยอ่ะ เอ้าไอ้ เรียบร้อยเลย เอ๊ะ แก๊สหมดแก๊สหมดโอเคครับเกมนี้ก็ชิวๆไปอีกเกมนะครับ ยังไม่ค่อยตึงมากเท่าไหร่ โอเค2 ขีดไป ได้วะ2 ขีดไป ได้แค่ขีดเดียว2 ขีดมันยากครับมาหุ้ยผมเจอแรงม่วงแล้วนะเนี่ย นี่แรง7กับแรง6แล้วครับสองคนนี้ คือแรง7กับแรง6นะครับเอาวะเอาวะเอาวะ ได้อยู่วะได้อยู่วะได้อยู่วะโอเคครับเดี๋ยวไปต่อเกมหน้าครับผม เจอกันครับ